กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่กับผมเซียนศักดิ์ TH ใน World of Tank Blitz ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Tiger 2 หรือคันอื่นดี โอ้ยแชทเฮดโอเค ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ผมก็จะมาเล่นเป็น Tiger 2 โอเคเราจะไปเริ่มกันเลย เราอยู่ในด่านกลางเมือง ในห้อง Tier 7 Tier 8 ซึ่งเราจะเล่นเป็น Tier 8 Tiger 2โอเคเราอยู่ในเลนนี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องไปที่จุด B ตามสเต็ป โอเค เอาละ ก็ต้องระวังกันหน่อย อันนี้ ISU 152โอเค เดี๋ยวเราจะออกขึ้นแนวหน้านะฮะ เพราะว่า เราจะต้องบวกมัน โอเค รู้สึกว่ากี้มันกระตุก งั้นเราต้องใจเย็น ที่จะสู้กับผมนะฮะเฟสบิ๊กเกอร์เนี่ย ที่แรกโอเค เดี๋ยวผมเก็บอะไร โอเคเรา ไปทางนี้ดีกว่า เราช่างหัวสโตเลอร์ไปนะ <laughs> มัจจุราชในจังหวะนี้ถ้าหากเราทำอีกได้ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บไอ้นี้ก่อน ชนะแล้ว มันรวดเร็วมาก ว้าวสนุกแล้วเนี่ย เยี่ยม ก็ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคสำหรับรถถังหนัก ถือว่าเจ๋งเลยแหละ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงแล้ว ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ